ใครที่เป็นสาย touring นะคะ ก็จะมีอะไหล่แต่งนะคะ แท้ของเวสป้านะคะ แนะนำให้เป็นเซตเลยและอย่างคันนี้นะคะจันจับเซตเป็น
เลยค่ะ
DUO Pack นะคะ ก็จะเป็นตัวชิวหน้านะคะ และตะแกรงหลังแบบนี้นะคะ ราคา สองชิ้นนี้นะคะ ถ้ารวมกันนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทนะคะถ้าลูกค้าจับคู่นะคะ DUO Pack อันนี้นะคะ ราคาจะเหลือแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับตะแกรงหลังนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากจะติดจริงๆ ซึ่งเวสป้าเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัวการตกของเขานะคะ มันจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะคะ ก็คือซึ่งมันถ้าคนซ้อนเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ได้มีอะไรให้พิงหลัง แต่ถ้าลูกค้าติดตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้คนซ้อนนะคะ พิงได้ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะพิงนะคะ แนะนำนะคะ ให้หาอะไรยึดตรงนี้คู่กันนะคะ เพราะถ้าลูกค้าพิงไปโดยที่ไม่ได้ยึดอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุประโยชน์หนึ่งอย่างนะคะ
และได้ค่ะ
ที่เวสป้าทำมานะคะ ตะแกรงหลังตัวนี้นะคะ จะไว้ใช้สำหรับบรรทุกไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะคะ เสื้อผ้านะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สี่กิโลนะคะและนอกจากเซตนี้นะคะ ก็จะยังมีเซตอื่นให้ลูกค้าเลือกอีกนะคะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้จะเป็นกันชนบังโคลนหน้านะคะ อันนี้ก็จะช่วยนะคะ ป้องกันอุบัติเหตุนะคะ เวลาสมมติถ้าเกิดว่าลูกค้ารถล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรนะคะ ตัวที่จะโดนก่อนก็คือตัวกันชนบังโคลนตัวนี้นั่นเองค่ะเราจะมีแค่สองสีนะคะ ก็คือจะเป็นโครเมียมแล้วก็สีดำด้านค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบสีไหนนะคะ อยากให้เข้ากับตัวรถนะคะ สามารถขอคำแนะนำจากร้านได้นะคะสำหรับการติดตั้งอะไหล่แต่งอย่างนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะไม่สามารถติดตั้งเองได้นะคะ ก็สามารถมาให้ทางร้านรับบริการติดตั้งได้นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าออกรถใหม่นะคะ อยากติดตั้งทางร้านก็มีบริการติดตั้งให้เช่นกันค่ะ